ตอนนี้ก็อยู่ วัดสุทัศนารามนะครับ นี่ก็เป็นศาลาทรัพย์ชาญเฉลิมนะครับ เดี๋ยวเข้าไป กราบเลยครับ ก็มีพระสังฆจายนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ หลวงปู่ชาสุภัทโทครับผม พระสังฆจายนะครับ พระอรหันต์ผู้บันดาลโชคลาภปัญญาและเมตตามหานิยมนะครับ มีพระต่างๆนะครับผม นี่ครับเป็นพระอุโบสถวัดสุทัศนารามนะครับ เป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ อ๋อ วันนี้มัน ปิดนะครับ เพิ่นใส่กุญแจไว้ เอาถ่ายบริเวณรอบๆเอานะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ